อะไรยัง หนึ่ง
เอาแล้ว
อะไรยัง โอเคครับนี่เป็นปืนลม ประดิษฐ์เองนะครับ ทำเองกับมือฮะเนี่ยฮะง่ายๆครับผม ท่อ PVC นะครับท่อ PVC เห็นไหมฮะท่อ ใส่ยางเราทั่วไปนะครับ นี่ไก่ครับ ไก่ใส่ง่ายๆครับ เนี่ยฮะ กุ๊บเนี่ยฮะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถเติมลม นี่นะฮะถังลมครับ เติมได้เลยฮะ เติมเรียบร้อย เดี๋ยวเราใส่ลูกกันเลยครับ
นะครับดูลูกหน่อย
นี่ครับมาดูลูกของเราครับ
มาจาก
เป็นลูก
ไหนครับไหนครับดูใกล้ๆหน่อยครับซูมไป
นี่ฮะดินน้ำมันครับ
แบมือครับ ไหนครับผมไม่เห็นเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับ ดูแบมือหน่อยครับ กำลังปั้นอยู่ไม่ใช่หมากนะครับเป็นลูกดินน้ำมันธรรมดานะครับเราไม่มีอันตราย
เดี๋ยวเราใส่ ไปเลยนะครับ
นี่นะครับให้ดูครับ อย่าไปคิดเข้าใจผิดนะครับสีเห็นสีส้มไม่ใช่อะไรนะลูกปืนผมนะครับ
นี่ฮะเป้าเรานี่ครับเดี๋ยวเรามาดู
นี่ครับนี่
นี่ยิงไว้ก่อนแล้วนะครับมาดูใกล้ๆครับ
เพราะผมซูมเข้าไปแล้ว
เนี่ยยิงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองอีกนัดหนึ่งนะครับ
นี่นะครับที่ชี้อยู่เป้านะครับ
นี่ครับ
นี่กำลังยิงแล้วครับถึงตอนจริงอย่าเพิ่งนะครับ ลองครับ นี่ครับดูผลเมื่อกี้ยิงเมื่อกี้
เนี่ย
เป็นไงครับขนาดโฟมยังทะลุถ้านกก็ไปเก็บแกงกันได้เลยครับดูเอาดูนะครับ นี่นะครับนี่คือง่ายๆปืน นี่ทำกันเองนะครับเนี่ยช่างนัดครับช่างนัดนครสวรรค์ แต่ย้ายมาอยู่สุโขทัย นี่นะครับขนาดเต็มครับผม